สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน เห็นหัวข้อนี้แล้ว คงจะงงนะ สับขาหลอกนะ เลขดับ หรือสับขาหลอก เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ไปพร้อมกัน เพื่อจะได้ มีแนวคิดตาสว่างก่อนที่จะแทง บางทีปั่นมาจนแข็งแล้วพอจะแทง มาเจอหัวข้อเหล่านี้ อาจจะอ่อนปวกเปียกไปเลยก็ได้ มีทั้งหมดห้า สับหลอก ก่อนพบกับข้อมูล เลขดับหรือสับขาหลอกนี่ ก็เชิญพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนลงไป แล้วก็กดแอดไลน์สมัคร นะครับ สมัคร ถ้าโอนเงินไปก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม แปด ไลน์นะครับโอเคครับแนะนำ กันไปแล้วนะ พบกับเลข ตอนแรกมันเป็นเลขดับครับ ดับเจ็ดออกแปดสาม งวดที่สองเด่นอ่ะมาแปด ออกสามแปด งวดต่อมา ที่สามครับ แปดออกเก้าห้า ไม่มา งวดที่สี่ สี่ออกห้าเจ็ด ไม่มี งวดที่ห้า ห้า ออกแปดสอง ไม่มี งวดที่หก แปด ออกแปดสาม งวดที่หก งวดที่เจ็ด หก ออกสามหก มีหกนะ งวดที่แปด มีสอง ออกเก้าสองอ้าว ยังไงงวดที่เก้า เก้า งวดที่เก้า มีศูนย์นะออกสามศูนย์ อ้าว งวดที่สิบ เลขเจ็ดนะออกห้าเจ็ด เอ งวดที่สิบเอ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ด อ้าว งวดที่สิบสอง มีเลขสามออกศูนย์สามเอ๊ะ งวดที่สิบสาม มีศูนย์ ออกหนึ่งศูนย์ โอ้โห งวดที่สิบสี่ แปดอ้าวมีห้าแปด สิบห้า เก้า เอ๊ะ มีเก้า ออกศูนย์เก้า สิบหก มีศูนย์อ้าวออกศูนย์หก งวดที่สิบเจ็ด เลขห้า อ้าว ตกลงยังไง อาจารย์คิดว่า และทุกคนคิดว่า อาจารย์คิดว่ามันสับขาหลอกนะ เพราะว่าที่เราทำดับ สิบล่าง ดับหน่วยล่าง ดับสิบล่าง ดับหน่วยล่างอ้าวเห็นไหมครับ ไปดูนะครับสิบล่างหน่วยล่างเป็นยังไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทุกคนว่า มันมาจริงหรือว่ามันสับขาหลอก แต่อาจารย์ฟันธง ว่า มัน ดับนะ มันจะสับขาหลอก แต่ไปเจอขาอ่อน จะเกิดขึ้นได้ไหมอาจารย์คิดว่า ไม่น่ามานะ นี่เราเป็นข้อคิด ถ้า คนไหนมีเลขเด่นห้ามาชอบห้า ก็จัดไปเลยครับ นี่มันเป็นสูตร ที่มันเดิน ก่อนหน้านั้นมันดับนะ มันจะสับขาหลอก เจอขาอ่อนมันจะปวกเปียกไหม โอเคครับนี่เป็นข้อมูลอีกชนิดหนึ่ง แปลกแปลกประหลาด จากช่องนี้ครับ เลขดับหรือสับขาหลอก มันจะดับไม่ดับ เลขห้าอาจารย์คิดว่าดับฟันธง โชะ นะทุกคนเข้าใจกันนะครับ มีอีกสี่สูตรครับเอามาให้ดู แต่ถ้าทุกคนมีเด่นนะก็คงเล่นเด่นไปอาจารย์ไม่ได้เป็นผู้รอบรู้ อาจารย์แทงหวย ไม่ค่อยถูกครับ แต่แทงอย่างอื่นแม่นมากครับ แทงใจดำ โอเคครับก่อน จากกันก็เชิญพบกับ ผู้สนับสนุนอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลมาเพิ่มให้ดู ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ ไปเอ็นที่ไหนมาถ้าชอบก็เด่น ไปนะครับ อาจารย์เอามาให้ดู กลัวมันจะสับขาหลอกว่าเด่น แต่อาจารย์รู้ทันว่ามันดับ